ช่วยไม่ได้วะรู้จักมาทางขวา เอาให้หมดเอาให้หมด
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี้ก็ผมโนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่เลยไปนอนทุกคนในโหมดเซียมนะเล่นเป็นเลนกลางนะ แต่ว่าเคโทสสุ่มแล้วก็ยืนยิ้มอยู่บอนะก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ยังไม่มาเลยไปไหนไม่รู้
อย่าอย่าไปเตะนะ
เออไม่ได้เตะไม่ได้เตะ ไอ้แปนเอฟคิงเขาโดนสกิลกี่ทีมันกลายเป็นในลูกห้าปะหรือสี่ปะ
สี่ครับ
โอเค
แบ็กสมิธหายนะ
รอเข้ากลางปะวะ ปลาโป่งหกแล้วใส่กูเลยอะไรเงี้ย นี่ไงหกแล้วไง เหมือนเล่นกันสี่คน <laughs> มันรอตัดรูนรูนบนมั้ง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ไม่ไปล่างไปล่างไปล่างแต่แบ็กมินน่าจะอยู่รูนบน มาติเก็บรูนแล้วนะ ไอ้ปลาโป่งอันติไปแล้วเก็บดับเบิลไป โอ้ยนี่ก็ถอยใส่กูจังเลยเนี่ย เฮ้ยเราคิวกันได้
ไม่เดินไหมดีนายเดินหนี
โอ้เจ็บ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  มันมีดับเบิล
แล้วแต่ skill สามกู สวยกูซื้อเลยแล้วแต่ skill สามกูเลย
สู้เลย <laughs> ไม่ใส่ผ้าให้อะ
ไม่ใส่บ้าให้ด้วยนะสวยสู้เลย ผมยังได้คิวแล้วเมื่อกี้
มันเห็นได้ไงวะ
บนยังหายนะ
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว
เฮ้ย มาแล้วเฮีย
มาแล้วแล้วดูได้ตัวเลย
โอเคอย่าอย่าเดินแหลมอย่าเดินแหลม
เกิดเหตุ ฉุกเฉิน
มันมันเอาแน่นะมันเอาแน่เวลหนึ่งอะนะ
คิงเขาขึ้นบน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
นี่เขาขึ้นบนนะน่าจะมีอันติแล้วนะระวังนะ มันมีคนตัดรูนล่างไปยังวะ ได้รีเจน แม่งพอได้รูนก็ได้รีเจน เฮ้ยกินเขาขึ้นไประวังมันไปรับ
ถอยมาถอยมาเคโดนได้นะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ใส่ผ้าคลุมให้ฉัน
ปล่อยปล่อยบนนะไม่ไม่ไหวแล้ว
Denied.
Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
เฮ้ยข้างล่างมันเอาเรื่องอยู่วะ ออกของแท้งไปไคโทสไอตัวนั้นนะไอสแคปนะอ้าวเฮียอันติละ มันมีใครมาหรือไงวะอ๋อนี่ไงแบ็กมิด ตันละ
A true Ursa warrior!
ตกลาน อุ้ย
นี่ทำไมกูได้อย่างเดียวเลยวะ
โจ๊กโจ๊กโจ๊กอ่ะ
แล้วบอกว่าทำไมกูได้
It's a massacre!
เชื่อก็ได้ครับไม่ได้ตั้งใจ
มีภาพอ่ะมีภาพอ่ะมีภาพแต่ไม่มีภาพกับสแคปนะ
ครับ
แต่ตรงอื่น มีอยู่ตรงอื่นมีอยู่
Your building is taking damage.
เห็นซับคิวไปหกตัวตอนนี้
<laughs> กินสมุดไปใครโทษไปกินสมุด มันกินได้อย่างวะยัง
สิบห้าที
กลางหาย
ศัตรูหายไป
มีเงินพันห้าเลยวะ ไปออกง่ายไอ้โทษถ้าจะเล่นให้ตัวมันมีประโยชน์นะเล่นพวกใบอ่ะใบปลดอาวุธไป
ทำไมถึงไม่ใส่สารให้ฉัน
ออกใบเอาปลดอาวุธปลดอาวุธบูทแบ็กอะ
วาร์ปลงล่างไหม
มาได้อยู่แต่ดูรูนก่อน ตายแล้วบ้างนะ รูนปลอมมาแล้ว
Your building is taking damage.
เฮ้ยกับไอ้เหี้ยมันไปตัดตัดรูน โอ้ย
ผมไม่ครับเดินมาป้องสอง เห็นไหมล่ะ
เหลือคิงเขาอันติมา หมดแล้วรีเจนหมดพอดี แม่งเอ้ยจะได้
เข้าปะทะตรงนี้
ไว้ก่อนนะกินรอซับผมนะ
กำลังไปบอก อ่ะตายเลย
โล่ระเบิด
ไม่มีวาร์ปอะ งั้นไปบนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงใคร
ตัวจริงตัวปลอมตัวปลอม <laughs> โอเคโอเคโอเค
ตัวปลอม
ตรงนี้
ระวังกิ่งเขาอะหาย
กูแบกฟรีมากอะ
สวยแปน
ระวัง
แปนเรารวยอยู่อะ มันฆ่ามันยากนี่ต้องอ้อมหลังไปเลยถ้าจะเอามันนะบูทแบก
ล่างมาบ่อยมาก ส่งบนเลยก็ได้นะบูทแบกอะ
อืม
ไม่มีใครอยู่ล่างแล้วบนคนเดียว
เราไม่ไหว
ไม่ใช่ไม่มีใครอยู่บนแล้วล่างคนเดียว
ถ้าไปต้องอ้อมหลังไปไม่รู้มันจะหวาดปะ แต่ถ้า skill ไม่โดนคือจบเลยอะตีส่วนกูตาย ดูล่างดูจริงเอามาละ รีเจน อ๋อแม็กมิดอยู่ อ๋อโดนเสกเออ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 
The legend continues.
มาดิมีชาแมนมา ชาแมนกูคิวเจ็ดอะ กลางหายนะ
ศัตรูหายไป
กำลังว้างไอ้ทศไม่มีโยนขนุนโยนลูกหมาไว้เหรอ โอ้โหกูโดน
Smackdown.
ไม่มีเสีย
ตันก่อน เรียบร้อย โอ้ไม่ตาย โดนแบ็กมิดไอ้เหี้ยแบ็กมิดมาตันก่อนแม่ง
Damage.
รำคาญไอ้เหี้ยแบ็กมิดเพอผมกลัวยังอยู่บนเนี่ยเอลเดอร์แล้ว กลางก็น่าตายบนก็ถ้าวิ่งไปน่าจะเจอแบ็กมิด ไม่มีโยนลูกหมา
Serial killer.
นี่ไงกูเจอแบ็กมิดจริงด้วย
Your building is taking damage.
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้
Gets the double.
คิงเขาไปคิงเขาไปคิงเขาไป
ลืมดูว่ามีอันติไอ้นี่อยู่
ไอ้วอลแลกทำดีลูก ไปดันไปลูก
มันอยู่ไหนวอลแลก
The Legion takes down a Hellborn tower.
ตายไปแล้วแต่มันทำดีมันมาปลดอาวุธป้อมไดป้อมมัน
โอเคถือว่ามีมีสาระอยู่ใช่ไหม
เมื่อกี้วอลแบกมาปลดให้ มันดีอยู่
มีสาระโอเคสร้างสรรค์สร้างสรรค์อยู่สร้างสรรค์อยู่
มันปลดอาวุธ มามาจังหวะถูกด้วยนะ ถอยมาถอยมา มามามาเดี๋ยวพี่รีบนาให้เล่นต่อเลย
แบกอยู่บน เอาป้อมกลางก่อนนะ ไอ้สักแก้วกูโดนไล่ ใครว้าวะ
The Legion takes down a Hellborn tower.
มาไอ้เหี้ย มา
Three kills already?
ระเบิดแล้วกูบ้าแล้วไอ้เหี้ยกูบ้า บิงเรียกๆเข้าตัวทีสิ อ้าวอ้าวบูทแบกข้างบน
แม่งฮีโร่หมาจัดบุสเซก
ฮีโร่บูทแบกอะมันหมาก็จริงแหละแต่ไอ้สแคปแม่งหมากว่า
That's four.
โดนกูไอ้เหี้ยโดนกู โดนกู
เดี๋ยวเข้าไปหมง
เล่นทวินเบดว่ะทวินเบด บี เค บี สามสี่ คอนตันเออทวินเบดคอนตันติดชัวร์คอนตัน บูทแบกเกิดนะข้างหลัง
ช่วยไม่ได้วะพุทแบกมา
เป็นสตาร์ทหมดทุกอย่าง
Freaking machine!
โอ้โหหนืดโดน โดนพิษ
Six, three, gets the double.
สวยครับสวย
Unstoppable. Hat trick coming out.
มาดิเฮีย
Absolute dominant. There's the quad kill.
เอาให้หมด
มึงมาดิ
You freaking kidding me? Are we gonna see an annihilation? Yes, we are. That's a genocide, folks.
สวย
แม่งบัตรยักษ์แดกตายปะเนี่ยโอเคยังไม่ตาย
Legion takes down a Hellborn tower.
มีสาระละสแคปกูมีสาระละ แปนมันลงไปล่างนะ
ฆ่าได้อยู่
ไปสองตัวมั้ง กูไม่รู้ว่ากูบ้าแล้วไอ้เหี้ยใครโผล่กลางกูใส่ แม่งบิงติดก่อน
ไม่รู้อะไม่รู้อะตอนเนี้ยอยากโดนอยากโดนลำว่ะ
พบเป้าหมาย สิบสองนาฬิกา
มันรู้มันรู้มันมีวอร์ด
อืมไม่ตาย มันมีวอร์ดนะแถวนั้นสักที่หนึ่ง เอาดีน้องกูก็บ้าแล้วเหมือนกัน
พี่ใส่ผมหน่อยเปล่า
พี่รอจังหวะมันตีแล้วค่อยปลด ไม่งั้นไม่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ยไอเดวลเลอร์นอนหนึ่งมันซื้อเกิดมันซื้อเกิดมันซื้อเกิดมันเกิดมันรอดมันรอดมันรอด
ซื้อเกิดซื้อเกิดว่ะซื้อเกิดว่ะแบกซื้อเกิดว่ะ
นี่ขนาดกูอ่อนให้เนี่ยกูไม่อยู่ตั้งนาน
วิ่งวิ่งเลี้ยวมาได้ไหมคิมคิม
กำลังกำลังวิ่งไป
ระวัง
อึบไว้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 นิดเดียว
เพื่อน
โอ้แล้วกูโดนเฟียก่อนว่ะ
เพื่อนไม่ไม่ไม่ส่งผ้าคลุมเหรอ
Time again.
มันไม่ส่งผ้าคลุมให้คนไหนเหรอ
โอ้ติดพิษ
มัน
มันมันเป็นอย่างนี้เลยพี่อาแวนในเดนผมอะ
จนเออเมื่อกี้
มันไม่ค่อยส่งให้
กี้แม่งลายเดียวกันโดนไอ้นี่โดนอะไรวะไอ้ปลาโป่ง เมื่อกี้เข้าบูทแบกให้แล้วนะ
เอาไปแบบซื้อเหรอ
เออเออ
แต่ร้อนเนี่ยลงว้าป้อมลงมาตาย อยู่ดีก็ตายอะ
กลับบ้านไปเคโทกลับบ้านไป
บี เค บี
เจอเป้าหมายแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งถอยนะไอ้วูดูจัสเตอร์ กูบ้าแล้วมัน บี ที บี อะบูทแบก พันสอง
บี เค บี แล้วไง บี เค บี ไม่สามารถกันโบล่าได้
ใช่กันไม่ได้ กูจะตีให้ด้วยนะ บี เค บี บี เค บี เนี่ย เอาลุงก่อนนะเผื่อมีรูนเจ๋งๆอะ บวกกันแล้วอ่ะ ไประวังนะ
บี เค บี
อันนี้รูนไม่เจ๋งอันนี้รูนเจ๊ง เฮ้ยอย่าพึ่งนะเว้ยวัยรุ่น
ระวัง
ปกติไอ้ยไม่ใช่เสาห้าวินะ
รูนเจ๊ง รูนไม่เจ๋งแต่รูนเจ๊งอ้าวชิบหายแล้วไง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
เฮ้ยเสามันตีฟรีอยู่นะ
ไม่มีโล่ช่วยไม่ได้
กำลังไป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  ไหวอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหว
Nemesis.
มึงโดนกูไอ้เหี้ย
สวย
คูณสามวะคูณสามวะ
ไม่มีโล่
ตายก็ตายตายก็ตาย แม่งบัตรทยักแดก
Regeneration.
ปาโป่งน่าจะมีอันติ
The Legion takes down a Hellborn tower!
My Vorax is rampaging!
A Hellborn barracks gets destroyed. A Hellborn barracks gets destroyed.
เฮ้ยนกกูเร็วๆดิ บี เค บี กำลังมา มันอาจจะจบแล้วก็ได้นะทุกคน
Disintegrating! Time it!
มันอาจจะจบแล้วก็ได้นะนี่ไงบอกรอไว้เลย
ไม่มีโล่
And there's the Immortal!
อืม
Gets the double!
ไป
จี จี ทุกคนเกมนี้เลยไปนอนเกมไวผมฝากกดไลค์กด subscribe
That's a genocide, folks!
มาจำด้วยเจอใหม่คลิปหน้าอยู่พลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปละบายฮะ